สวัสดีครับมาพบกับผมนำช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำการเปลี่ยนชุดคอยล์เย็นนะครับ อันนี้คือเป็น ชุดคอยล์เย็นของ Air Sharp นะครับ บอร์ดได้ทำการช็อตนะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เก่าแล้วนะครับ เจ้าของบ้านก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับชุด โครงชุดคอยล์เย็นนะครับ มันเป็นของ Air Sharp นะครับนี่ครับ Air Sharp ครับ จะทำการ เบรกเกอร์ลงแล้วถอดชุดคอยล์เย็นออกนะครับ เดี๋ยวพามาดูชุดคอยล์เย็นที่จะเอามาติดตั้งใหม่นะครับ เป็นของเทอร์โบคูลนะครับ นี่ครับชุดคอยล์เย็นที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เป็น ของใหม่นะครับเทอร์โบคูลนะครับ นี่ครับ ได้รีโมทใหม่ได้คอยล์ใหม่บอร์ดใหม่ด้วยครับ ราคาพร้อมเปลี่ยน อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูชุดคอยล์ร้อนของ Air Sharp ตัวเมื่อกี้นะครับนี่ครับชุดคอยล์ร้อนนะครับ Air Sharp ให้ดูครับ สีก็ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับแอร์ก็ ใช้งานมาเป็น10 ปีแล้วครับนี่ครับ แต่คอยล์ร้อนเป็น ทองแดงนะครับรุ่นนี้ถ้ารั่วเราก็ ทำการซ่อมรั่วนะได้นะครับ เชื่อมทองแดงนะครับ ปิดนะครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะตัดชุดคอยล์เย็นออกมาก่อนนะครับ หลังจากยึดแผ่นเพจเสร็จแล้วเราก็นำคอยล์เย็นมาใส่ที่แผ่นเพจครับ นี่ครับหลังจากการ เราเชื่อมท่อเสร็จนะครับนี่ครับต่อท่อ ตัดท่อให้ได้ขนาดความยาวตรงนี้เพราะท่อ ชุดคอยล์เย็นชุดนี้มาถึงแค่นี้เองครับของท่อ โลและท่อไฮครับนี่ครับเท่านี้เราก็ต้องตัดวัด ต้องทำการแฟร์ใหม่นะครับนี่ครับเราก็เชื่อม นี่ครับในการต่อท่อก็เสร็จเราก็ต่อสายไฟนะครับ ครับ ตอนนี้ทำการแวกกัมอยู่นะครับ แวกกัมได้ระบบแล้วก็ จะทำการเติมน้ำยาเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราต่อท่อเสร็จนะครับ เราก็จะทำการแวกกัมนะครับ ก็สายสีเหลืองเข้าเครื่องแวกนะครับ สังเกตนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับเข้าที่วาล์วบริการของแอร์นะครับ นี่ครับ ช่างกำลังต่ออยู่ครับเนี่ยสายสีน้ำเงินนะครับ เข้าที่วาล์วบริการนะครับ หรือวาล์วเติมน้ำยานะครับนี่ครับ ไปนะครับเราก็เปิดเครื่อง vacuum นะครับ เราก็เปิด เกจนะครับทีนี้ครับ ทำการ vac ไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็จับเวลานะครับในการ vacuum นะครับ นี่หลังจากที่เรา เปลี่ยนคอยล์เย็นนะครับแล้วก็ทำการ ต่อท่อ แล้ว vacuum แล้วก็เติมยานะครับแล้วก็ลอง test แอร์นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่เราตั้งไว้24 องศานะครับ ตอนนี้ ช่างกำลัง เติมน้ำยาให้เต็มระบบอยู่นะครับ โอเคครับเริ่มเย็นแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ